เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจะพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจนะครับสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดได้เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์ด้านบนแล้วมาโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตอนนี้รายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแบบถึงขั้นวิกฤตนะครับทั้งยอดวิวแล้วก็พิกัดที่จะเอามาทำนะครับซึ่งวันนี้ผมมีพิกัดที่ท่านผู้ชมขอกันมาที่สามารถใช้งานได้เพียงแค่3พิกัดเท่านั้นนะฮะสองพิกัดท้ายเนี่ยนะครับผมต้องไปหามาเติมเต็มให้มันครบ5พิกัดนะครับดังนั้นใครที่มีพิกัดอยู่ในมือเจ๋งๆเนี่ยสามารถเอามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสมากๆที่จะได้ออกคลิปนะครับช่วงนี้ยอดวิวยอดแย่มากๆเลยนะครับอาการหนักนะครับแต่ผมยังทำต่อไปนะครับอย่างน้อยก็ยังมีคนดูอยู่นะครับไม่สนใจนะครับไปลุยกันนะครับไปดูกันที่พิกัดแรกนะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณแสงพาชานะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอตีนรถ Google Street View พังครับแล้วก็ให้พิกัดมานะไม่ได้พิกัดเราตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กมะละไก่ให้ได้ครั้งที่1ผมว่าแสงพาชานี่ไม่ใช่ครั้งที่1แล้วนะครับหลายครั้งแล้วนะครับโอเคนะครับมาเป็น กลางทะเลทรายในสหรัฐอเมริกานะครับเราน่าจะต้อง Street View ลงไปนะจุดตรงนี้นะครับเป็นถนนนะครับ ซึ่งผมนะครับได้ลงมาดูแล้วนะครับผมหาก่อนแป๊บนึงตอนผมหาพิกัดเนี่ยผมลงมาดิบนี้แล้วนี่เป็นไอ้นี่ฮะเป็นเหมือนไอ้นี่รถมันพังฮะเป็นเหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ข้างๆล้ออ่ะที่มันเอาไว้ติดอ่ะมันพังนะครับดูดิ มันตอนนี้มันยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมเห็นหลุมนี้ไหมหลุมอันนี้นะครับพอวิ่งมาปุ๊บตกหลุมปั๊บไอ้ข้างล้ออ่ะข้างที่มันเรียกกันดุมล้อกระจายเลยนะครับเนื่องจากโดนหลุมนั้นหลุมเดียวเท่านั้นนะฮะหลุดกระจายไปเลยฮะ ก็ Google แล้ว Google ก็จะจับภาพไว้ได้นะครับนี่คนจะได้มาเจอได้นะครับเอาสินะฮะ <laughs> กระจังหลุดฮะเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าท่านผู้ชมตัวครอบดุมล้ออะไรสักอย่างนะครับกระจายนะหลุดตรงนั้นนะผมจะรู้ว่ามันกิ้งไปไหน กิ้งไปไหนนะอ๋อกิ้งข้างๆทางไปเลยฮะนั่นไง กระจายเลยแล้วเขาก็ไม่หยุดเลยนะหยุดปะ เฮ้ยนี่ไงเขาหยุดเขาจอดข้างทางนี่ไง เขาจอดข้างทางตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะลงไปดูว่าอะไรพังนะครับมันก็เลยเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนทิศทางไปเลย น่าจะพัง <laughs> พังจริงจังเลยนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปนะครับพิกัดต่อมาจากคุณมิสเตอร์โทโบนะครับพี่ครับผมเจอไดโนเสาร์นะครับแล้วให้พิกัดมาครับให้พิกัดรถตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กรีบดูก่อนลบแฮชแท็กมะละไก่ครับรีบไปดูเลยนะครับ ไหนดูซิไดโนเสาร์นะครับ เป็น เมืองหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนี่ฮะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เลย โอเคเราซูมลงไปนะฮะซูมลงไปที่นี่คือซานดิเอโกนะครับ ซูมลงไปนะครับเราน่าจะต้อง Street View มาตรงนี้ลงไปปึ๊บ เฮ้ยเป็นบ้านแบบหุ้ย ทีเล็กท่านผู้ชมครับเจอทีเล็กฮะทีเล็กกำลังอ้าปากแบบ นี่ฮะทีเล็กฮะโอ้เป็นบ้านเหมือนแบบอยู่ในเกมอยู่ในสักอย่างหนึ่งนะครับมีทีเล็กแบบนี้ด้วยนะครับใครเอา <laughs> พิกัดอะไรวันนี้ไม่ใส่แล้วนะผู้ชมดูทีเล็กกำลังอ้าปากกำลังจะกินคุณฮะทีเล็กต้องการจะกินคุณนะครับเดี๋ยวแบบนี้ต้องโดนลบแน่เลยนะครับสำหรับภาพนี้โดนลบแน่ๆนะครับไม่รู้วันไหนเราเข้าไปดูก่อนนะครับเนี่ยดูก่อนได้เปรียบนะครับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้โอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาครับจากคุณ JYTS นะครับบอกว่าเมืองบาดาลที่เคยจมน้ำเราให้พิกัดมานะได้พิกัดรถตอนที่ผู้ชมได้ครั้งที่2นะครับ เราก็ก๊อปพิกัดมาใส่ ไปดูกันเลยโอเคนะครับเมืองบาดาลเฮ้ยชื่อว่าเมืองบาดาลเลยว่า เมืองวัดใต้น้ำครับที่นี่อยู่ที่กาญจนบุรีอ๋อวัดใต้น้ำสังขบุรีไง ผู้ชมมันจะเป็นโบสถ์ที่ เขาเคยมีวัดอยู่ตรงนี้แต่ด้วยการสร้างเขื่อนนะครับทำให้ วัดแห่งนี้จมลงใต้น้ำนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับมันจะมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเป็นโบสถ์เก่านะเคยเป็นวัดจริงๆนะตัวนี้ครับมันเป็นจมน้ำตัวนี้น้ำมันแบบน้ำในแอ่งน้ำคือเนี่ยคืออ่างเก็บน้ำนะครับมันลงอยู่คุณก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับตอนแรกผมจะทำพิกัดลึกลับเกี่ยวกับที่นี่อยู่นะครับแต่พอไปหาข้อมูลเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีเรื่องลึกลับอะไรที่มันขนาดนั้นนะส่วนมากจะเป็นตำนานซะมากกว่านะครับข้อมูลเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับผม พอมาดูพิกัดอะไรแบบนี้นะครับคิดว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มดีกว่า อาจจะมาทำเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ก็มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะท่านผู้ชมดูเป็นเมืองบาดาลนะครับเนี่ยมันจมน้ำอยู่เวลาน้ำมันเต็ม เนี่ยนะครับเต็มอ่างเก็บน้ำตรงนี้ผมซูมมาใช่ไหมเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนี่อ่างเก็บน้ำเต็มเลยท่านผู้ชมนี่คือทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้แล้วพอมันอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันจะมีเขื่อนอยู่ท่านผู้ชมหาเขื่อนก่อนเขื่อนอยู่ตรงไหนนะ เขื่อนอ่างเก็บน้ำ ดูแถวนี้แล้วผมหาไม่เจอท่านผู้ชมต้อง search นะเขื่อนนี่ไงนี่ฮะเขื่อนนะฮะ วชิราลงกรณ์ท่านผู้ชมเราลงไปดูเขื่อนไหมเขื่อนที่กักน้ำตรงนี้คือเขื่อนนี้ฮะ นี่ฮะเห็นไหมถ้าเกิดน้ำเต็มเขื่อนเนี่ยวัดก็จะถูกท่วมนะครับนี่ เขื่อนกักเก็บน้ำนะครับ โอเคนะผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับวัดใต้น้ำนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูประวัติเต็มๆในพิกัดลึกลับสัก EP หนึ่งนะหาข้อมูลก่อนเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาเนี่ยนะครับไม่มีใครส่งผมต้องหามาเติมเองนะครับเนื่องจาก พิกัดที่เอามาใช้ได้เนี่ยมันมีไม่พอนะครับเลยต้องมาเติมให้มันครบ5พิกัดไม่งั้นมันจะสั้นเกินไปนะครับนี่พิกัดแรกที่ผมไปหามานะครับเป็นพิกัด เป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาเรียงกันเป็น X สี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับเป็นที่น่าคงจะมีความหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราไม่สามารถ Street View ได้ด้วยอ่ะท่านผู้ชมมันอยู่กลางทะเลทรายเป็นอะไรที่แปลกมากๆไม่แน่ใจว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์หรือเป็นอะไรนะครับแต่เอามาเรียงนะครับดูเป็นกิจจลักษณะมากเหมือนจะสื่อความหมายอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่อาจจะเป็นที่ถ่ายทำหนังหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะด้วยเขาสร้างแบบว่าเป็น X เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับไม่มั่นใจใกล้ๆเนี่ยก็มีอะไรแบบนี้อีกนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดู ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะแต่มันอยู่กลางทะเลทรายแบบ ในสหรัฐอเมริกานะครับเรียกได้ว่าแปลกมากๆใครที่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกัน เรามาดูพิกัดที่5พิกัดสุดท้ายนะครับที่ผมไปหามาอันนี้แปลกมากนะท่านผู้ชมเป็น ม้านะครับที่มีขาแค่สองข้างอ่ะท่านผู้ชมมันคือตัวอะไรอ่ะมันดูไม่เป็นม้าเลย อันนี้ม้านะครับอันนี้อะไรมันมีเงาอยู่นะมีเงาตรงนั้นนะใช่ไหมขามันขาดไปท่านผู้ชมทำให้เป็นม้าครึ่งตัวม้าแปลกๆฮะ ที่เรียกว่าม้าอะไรเดียม้าขาเดียวเหรอเอ้าพอเดินมานะครับก็ทะลุมาเลย เอ้าม้าตรงนั้นไปไหนแล้ววะ นะท่านผู้ชมมันไปได้แค่สองที่เหรอ เดินเข้าแล้วก็เดินออกได้เดียวเลยถอยหลังมาหน่อยดิแล้วเห็นม้าตรงเต็มๆเอ้าพอทะลุมาตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเฮ้ย ม้าหัวขาดอ๋อมันหันหน้าทางนี้พอดี โอ้ท่านผู้ชมมีอะไรแปลกๆเต็มเลยมาเลยฟาร์มนี้ ฟาร์มม้านี้แปลกมากโอ้ยฟาร์มม้าเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ ม้าเยอะม้าเยอะ เฮ้ยนี่ก็ลงอะไรเนี่ย เป็นแบบว่าสถานที่วิ่งม้านะครับ โอ้มีคนน่ามาเที่ยวกันได้นะอะไรแบบนี้เรียกได้ว่าแปลกมากๆเลยนะครับเป็นการผิดพลาดของ Street View ทำให้เราได้เห็นภาพอะไรแบบนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์กันเยอะๆนะครับแล้วก็กดแชร์ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ยอดวิวเนี่ยนะครับกลับมาเป็นปกตินะครับช่วงนี้นะครับยอดวิวแบบต่ำลงเรื่อยๆทุกทีนะครับไม่แน่ใจว่ารายการนี้เราจะไปได้ถึงไหนนะครับยังไงอยู่ที่ท่านผู้ชมถ้าเกิดวันหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ยส่งพิกัดแล้วผมไม่มีพิกัดทำแล้วนะครับรายการนี้ก็คงจะต้องจบลงเพราะว่าไม่มีพิกัดทำถ้าท่านผู้ชมยังส่งพิกัดกันอยู่แล้วสามารถเอานำพิกัดมาทำได้เนี่ยเราก็ยังไปกันต่อนะครับโอเคยังไงฝากฝังท่านผู้ชมไปด้วยนะครับเพราะว่ารายการนี้เราอยู่กันมา2ปี3ปีแล้วนะครับก็อาจจะถึงเวลาในเร็วๆนี้แล้วนะดูจากสภาพนะครับอาจจะต้องหารายการใหม่มาเสริมกันนะครับยังไงก็มีไอเดียแล้วก็คอมเมนต์กันไปได้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมานะครับพูดจะกันจะจากลาไม่เอาจะไปต่อนะครับเราต้องไปกันต่อให้ได้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วเราไว้เจอกันไป EP หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย